คนผ่านได้ดาบแนวบ่นี่
ผ้าหมวกก็นี่แหละ อืม มันติจ้ามื้อนี้เบิ่งแม่หอมสิมาถ่ายอืม มัดข้าวก็บ่ใส่ถุงมือ ข้าวคือเปียกหมอกแต่ อืมมัดจั่งซี้
ตายนี่ผู้ใดเขาเนาะอยู่
หมวก
โอเค ดาบบ่
หมวกคนนี้ละ
ดาบแมวบ่ผู้ดาบเตะ
นั่นวิธีมัดข้าว มัดข้าวไปตี มันได้แล้วก็จะได้หาบพี่น้องเอ้ยนะ
อืม ควันบ่พอดีคือควันกันเนาะ
หน่อยปะ หน่อยมันไงเลย มัดไงแล้วมันตี
ควันแล้ว
ตีหนักเด้
ควันเขาบ่พอดี
ตีหนักไปตีเอาพี่น้อง
น้ำมันไหลบ่ได้หรอก
ลูก ว่าไรมิดอยู่ มันซึมกันแท้ เอามาตัว บ่มีลูกบ่คือได้เฮ็ดเอาเอง เมื่อมีลูกกับคนบ่
ยัง
มีลูกบ่คือได้มัดข้าวเองคือบ่มีไผมาซอยมีลูก มาซอยแหน่เด้อลูกหลานเอ้ยเบิ่งพ่อมัดข้าว เอาง่ายยังบ่ได้กินจักคนอยู่ เอาข้าวขึ้นจากน้ำน้ำท่วมข้าวฟ้อนข้าวพี่น้องก่อน ใช้อยู่แปดสิบมัดเห็นแล้ว นะ มีลูกน้อยหลายมีลูกสามคน เอาสองเฒ่าเฮ็ดนากินเองบัด
วัดหมดแล้ว มันยากเด้อเฮ็ดนา
มันยากว่ะ บ่เมื่อยบ่
มันยากเด้อล่ะ เอาไปเฮ็ดจังซี่ล่ะเฮ็ดมาแต่ปานใด
อ่ะ เฮ็ดเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้ามาใหญ่อยู่บ่
พ่อแม่ปู่ย่าตายายพาเฮ็ดก็เฮ็ดจังซี่ล่ะ
เออเฮ็ดสูตรโบราณ
มันบ่ยากดอก
บ่ถิ่มสูตรโบราณพ่อแม่พาเฮ็ด
บ่ยากดอกเฮ็ดนา
เป็นลูกหลานมาเฮ็ดซอยเนี่ย เด้อมาเฮ็ดซอยเนี่ยเด้อมาเบิ่งเนี่ยเด้อมันมาเฮ็ดซอยก็มาเบิ่งเนี่ย หาได้เฮ็ดต่อไป เฮ็ดคือพ่อคือแม่น จ้ะ บ่ลำบากดอก
บ่ยากเด้ล่ะ
อืมบ่ยากก็เฮ็ดไป
เฮ็ดที่ละบ่ยากดอกเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
มีแรงเฮ็ดอย่างน้อยมีแรงก็เฮ็ดบ่ไหวคนเฮ็ดให้กิน เฮ็ดเอาได้หน่อยก็จ้างมันบ่ได้แบ่งไผ ค่อยเฮ็ดเอา อืม
คือเป็นเจ้าเป็นนายให้ยากเด้ล่ะ เป็นเจ้าเป็นนายน่ะมีเป็นลูกน้องเขาเด้ บ่ได้เป็นหัวหน้าเขาเด้
อืมเจ้าหน้าบ่ลำบากว่ะ
บ่ลำบากเด้ล่ะ
อืมเฮ็ด
ตอนหน้าเฮ็ดแล้วก็แล้วเด้
อืม
ฮอดหน้าเฮ็ดก็เฮ็ด
มารับผิดชอบ
เฮ็ดแล้วก็แล้วเด้บ่คือ ราชการเด้ ราชการมันแล้วบ่เป็นเด้
เขาเฮ็ดงาน
มีนายสั่งอีกต่างหาก
เขาเฮ็ดงานในห้องแอร์เจ้าของเฮ็ดงานในน้ำบัดพี่น้องพุ่น เย็นสบายมัดเขาอยู่ในน้ำ คือสิบ่ได้อยู่ในห้องแอร์เขาดอกอยู่ในน้ำมันล่ะ
นะเย็นดีเนี่ย โอ้ยเย็นดี สบายดี
<laughs> เจ้าเฮ็ดในแอร์ของเฮ็ดอยู่ในน้ำพี่น้องเอ้ย มัดเขาในน้ำ
สบายดี เย็นสบายเช้าหน้านี่
<laughs> เอ
เย็นสบายเช้าหน้า
อ ว่าเย็นว่าหนาวบัดนี้
บ่ยากหรอกเฮ็ดหน้าน่ะ
เออ เออ
โอ้
มันสิแล้วอยู่ดอกติ
เนี่ยแท้
ค่อยเฮ็ดใจเย็นๆอยู่นี่
อาบน้ำไว้ยามเกี่ยวข้าวเห็นบ่
บ้านเพิ่นแล้วเบิดแล้วของบ่แล้ว
น้าดีไหลน้ำมีน้ำเห็นบ่ ขนาดน้ำเกี่ยวข้าวยังมีน้ำเห็นบ่คุณน่ะ
มัดเขาในน้ำ
น้ำดีไหลน้ำดีไหล
ปีนี้ฝนดี น้ำท่วมเขาเจ้าอยู่ นครสวรรค์ก็น้ำท่วม ข้าวน้ำท่วมเขาเจ้าแล้วขนรถขึ้นโน่นแล้ว เอาขนเขาขึ้นน้ำ
มันยากเด้ล่ะเฮ็ดนา
มันขนรถเจ้าของขนเขาพี่น้องจ้ะ
แต่จบปริญญาโทเขาก็ยังได้เฮ็ดนาพุ่นเด้
อืม
นี่เฮ็ดดีคือหยังน่ะเฮ็ดนา
อันนี้จบปริญญาตรีบ่เฮ็ดนาอยู่นี่
จบไปก็บ่ได้สำคัญดอก
จบปริญญาตรีให้จบปสี่
มันสำคัญจบไปก็บ่สำคัญเฮ็ดนาน่ะ บ่ได้ว่าสิจบนั่นจบนี่
เออ ทำมาหากิน
จบไสก็เฮ็ดได้เฮ็ดนา บ่ยากจักเม็ด
หาเฮ็ด
เออจบ จบ
เฮ็ด
พอแล้ว
ว่าแล้วบ่ มาเอิ้นเอิ้นลูกหลานนะเบิ่งมัดเข่าเบิ่งดูมัดเข่าเด้อพี่ลูกหลานเอ้ยเบิ่งตามัดเข่าไป
เห็นบ่ มันไม่ยากเลยล่ะมัดนี่
<laughs> เอิ้นเอามัดเข่าเพิ่น
เนี่ย
อืม
ไม่ยากจังนิด บ่
อืม
สบาย เย็นสบายเนี่ยน้ำเย็นสบาย
สบายมัดเข่าในมัดเข่าในน้ำ
แล้วหน้า
เขามีแต่น้ำพี่น้อง
มัดไปนี่
ได้ขนใจกันแท้ไว้
มัดรถไปนี่ก็ได้ขับ ขับไปใช้รถ
ยังอยู่แปดสิบมัดกันแล้วแล้วมื้อนี้กันแล้วดอกพี่น้องเฮ็ดนา ปีหน้าเฮ็ดใหม่ มีพลัง สี่โมงห้าโมงได้กินข้าวง่ายอยู่ดอก เสียงไหลอยู่ใส่จอกๆนี่ นี่มันไหลอยู่ทางไหน นี่ น้ำไหล
พ่อเนี่ย พ่อเอาปุ๋ย
โอ้ยไหลท่ออีหลีหลอดท่อ หลอดใต้ท่อ อัดบ่ดีมันไหลใต้ท่อไหลค่อยๆอยู่ท่อ ตรงนั้นมันมีน้ำ
หอดพ่อแล้ว
ตรงนั้นมันน้ำมา
ถึงหอดพ่อแล้ว
อืม
น้ำถึงหอดพ่อแล้วไหลแล้ว
อืม
โอ้ยถึงพ่อมันไหลเลยนะเนี่ย
มันไหลน้ำมันถึงท่อ
หอดพ่อแล้ว
น้ำลงมาท่วมเขาให้นี่
เนี่ย เอาเบิ่งสิ น้ำจึงถึงหอดพ่อแล้ว น่ะ พ่อถึง เนี่ย
อืมน้ำมันท่วมน้ำท่วม
น้ำถึงหอดพ่อแล้วเนี่ย ท่อสูง ท่ออันบนน้ำหอดแล้ว น้ำหอดท่อบน ไหลแล้ว
อัดไว้ในตัว
ท้ายบ่ถึง
ไอ้
เนี่ยมา
อืม
น้ำคักไหล
อัดไหมอัดท่อ
เนี่ย
ตั้งมัดเขาแล้ว
ท่อบน
ก็จับ
ท่อเรื่อง
รุด
ท่อใต้น่ะปิดไว้แล้ว อันนี้ท่อเทิง น้ำขึ้นท่อท่อเทิงเนี่ยมันไหล
มีแต่น้ำมีแต่น้ำพี่น้อง
น้ำดีให้ หน้าดีให้น้ำ
เฮ็ดหน้าปังอีกได้
น้ำดีให้
ว่าเฮ็ดหน้าปังบ่
บ่
เฮ็ดบัดนี้เฮ็ดให้นกเด้
บ่เฮ็ดหรอก
บ้านเพิ่นบ่เฮ็ด เฮ็ดหม้องเดียวนกกินนะ นกหลาย
ปีก็พอแล้ว
หน้าปีก็กินบ่เบิดบ่ บ่เบิดก็ขายตัวเหลือกินก็ขายตัว
คิดไว้ก่อน
เฮ็ด
ไหลลงไปให้นะ ปิดไว้ก่อนน้ำดีให้เว้ย
ปิดน้ำไว้ปิดท่อไว้
ปิดไว้ก่อน
โอ้ พ่อบ่าวอุดรมัดเขา กินแล้วบ่บ่เหมือน
แล้วเดี๋ยวมื้อนี้แล้ว
มีไผมาซอยเลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อพี่น้องเด้อ พอมาซอยก็กดฝากกดไลค์กดแชร์ให้
กดไลค์กันเป็น
ดีใจ กำลังใจให้พ่อในเด้อบ่าวอุดรเด้อ
แอปเปิ้ลเลยแอปเปิ้ลบ่
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
อาเกียรติบ้านหน้า เอิ้นหาลูกหลานเราเด้อ เอิ้นหาลูกหลาน
เบิ่งเอา
เอิ้นมาเบิ่ง เบิ่งพ่อตาเบิ่งปูเฮ็ดหน้าเด้อ
มัดเขาใส่น้ำเห็นบ่ น้ำดีให้
เราเฮ็ดในอ่องแหของเฮ็ดในน้ำ
ปิดไว้ก่อน